どうもどうも สวัสดีครับ NOINORA ครับ มื้อนี้นะครับ ผมก็สิมาเจาะรูเหล็กครับ เจาะรูเหล็ก เจาะรูเหล็กเอจิโกะนะครับ ก็สิมีเทคนิคง่ายๆ ครับ สำหรับการเจาะรูเหล็กแบบมันหลายรูครับ ตัวนี้นี่ 100 200 รูนะครับเนาะ ผมก็ต้องเตรียมตรงรูนี่ครับ ก็ที่จริงแล้วเขาก็วัดขีดใส่ตลับเมตรขีดทีละนั่นแหละครับ แต่ว่ามันก็ต้องใช้เทคนิคจักหน่อยครับ เราเฮ็ดให้งานเร็วขึ้นเนาะครับเนาะ ก็คือการเฮ็ดแบบเฮ็ดจิกอิหยังนี่ล่ะ เฮ็ดเจาะรูน้อยๆ แล้วก็แบบให้มันได้ตามที่แบบล่ะครับ เราก็ต้องเหมือนกับว่า <laughs> ก็เทคนิคของผมเองนะครับเนาะ อันนี้ก็คือมันงานรูมันหลายครับ รูเจาะรูมันเป็นร้อยรูแม่นบ่ครับ คันเราสิมาจั่งใดล่ะ ขีดทีละรู สองรู สามรูจั่งซี้ครับ มันก็ใช้เวลาโดนครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องคิดค้นครับว่าเราสิคิดว่าจั่งใดมันเฮ็ดให้งานเร็วครับ เจาะรูเร็วครับ อิหยังประมาณนี้ครับเนาะ ก่อนอื่นผมก็ได้มาคำนวณรูออกมาแล้วครับ ในแบบนะครับว่าความยาวจากตรงนี้มาตรงนี้เท่าใดเท่าใดนะครับ ผมก็ต้องเอาเหล็กแผ่นหนึ่งมา เป็นเหล็กแผ่นผู้รับตะบะเนาะครับเนาะ ก็มาเจาะรูเป็นรูน้อยๆ ประมาณ 5 หน 5 ไปนี่แหละครับ 5 มิลครับ รู 5 มิล เจาะรูน้อยๆ ครับ แบบนี้ครับ คือเซตเครื่องเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ นี่ครับ ก็คือนี่ครับ ผมก็สิเจาะรูน้อยๆ นี่ครับ รูนี่คือไว้สำหรับไอ้ขีดเนาะครับเนาะ ไว้สำหรับมาร์กจุดว่าเราสิเจาะรู เจาะรูจั่งซี้เนาะครับเนาะ คันภาษาญี่ปุ่นตรงนี้ก็สิเป็นจุดสำหรับไอ้โป่งฉีครับ โป่งฉี ก็คือแบบตรงอุด ไอ้ยิงจุดล่ะครับ ยิงจุดว่ามันเป็นจุดมาร์กว่าครับ จุดมาร์ก บ้านเราก็สิเป็นจุดมาร์ก ผมก็บ่รู้ว่าบ้านเราใช้ว่าจั่งใดเนาะครับ นี่ครับ ผมก็ออกมาแล้วครับ นี่ครับ นี่ก็คือเฮ็ดออกมาแล้วครับ นะครับ ได้รูประมาณตามขนาดนี้ 100 100 100 100 100 ประมาณนี้ครับเนาะ นี่ครับ ผมก็เชื่อมนะครับ มาเชื่อมนะครับ เฮ็ดแบบนี้ครับ ก็เอามาใส่กับเหล็กครับ เหล็กตัวเอสจิ เหล็กตัวเอสจิจุ ไอ้เอสจิโกตัวนี้นะครับเนาะ นะครับ มันก็สิเป็นลักษณะแบบนี้แหละครับ คือจากเสื้อตรงนี้ไปถึงตรงนู้นนะครับเนาะ ความห่างเท่าใดครับ จากขอบนอกมาเท่าใดนะครับเนาะ ผมก็ได้คำนวณไว้แล้ว อันนี้มันสิเร็วครับ เร็วขึ้นในการไอ้มาร์กจุดเนาะครับเนาะ เร็วขึ้นในการมาร์กจุด อันนี้ก็สิเป็นการดันโดริอีกแบบหนึ่ง เทคนิคของผมอีกอย่างหนึ่งครับ ส่วนมากเขาก็ใช้กันครับ คนญี่ปุ่นเขาก็เฮ็ดครับ แต่ว่ามันก็บอกยากอยู่ครับ สำหรับคนเฮ็ดแต่ละคน ห่าลางคนเขาก็ขีดเทื่อละรูสองรูอิหยังซี้เนาะครับเนาะ แต่ว่าแบบนี้เปอร์เซ็นต์ในการเสี่ยงแบบรูมันเคลื่อนอิหยังซี้ก็มีหลายอยู่ครับ แน่นอนครับว่าเปอร์เซ็นต์ในการรูมันเคลื่อนนี่มี 100% ครับ แต่ว่าก่อนที่เราสิไปมาร์กจุดอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็สิเคลื่อนแท้มิลหนึ่งหรือว่าครึ่งมิลอิหยังซี้ครับ มิลหนึ่งจั่งซี้ครับ โอเคครับ ยูรุสมัสครับ ให้อภัยได้ครับ หลังจากนั้นเนาะครับเนาะ นี่ครับ ผมก็ต้องมาเช็คเอาตลับเมตรเนาะครับเนาะ นี่ครับ มันก็สิเป็นประมาณนี้ครับ วัดนะครับ มันบ่แม่นน้อยๆ รูเด้ครับนี่ เหล็กแท่งนี่เป็น 10 กว่ารูแม่นบ่ครับ แล้วมันบ่ได้มีแค่นี้ครับ มันมีหลายครับ ก็รวมๆ กันนี่ก็เป็น 100 รูเนาะครับเนาะ แบบนี้ครับ ผมก็ต้องมาโป้งสีครับ นี่ครับ อุด ก็คือยิงอันนี้นะครับ ยิงตอก ตอกหมุดบ่ครับ บ้านเราเนาะครับ ก็ต้องมาซ้ำอีกเทื่อหนึ่งครับ ซ้ำแล้วก็เช็คเนาะครับ ว่ามันตรงบ่ตรงนะครับ ครับ มันสิเร็วครับ เร็ว เร็วกว่าการแบบเราสิไปใช้ตลับเมตรขีดเทื่ออันสองอันเนาะครับเนาะ ส่วนมากเขาก็สิเฮ็ดกันแบบนี้แหละครับ แต่งานตัวที่ผมเฮ็ดนี่ครับ ผมก็ต้องมาเช็คอีกทีหนึ่งครับ นี่ครับ ตลับเมตร วัดเบิ่งครับ โอเคว่ามันเคลื่อนบ่เคลื่อนนะครับเนาะ ห่างเท่าใด สูงเท่าใด อิหยังประมาณนี้แหละครับ ก็สำหรับตัวนี้แล้วก็บ่มีปัญหาครับ โอเคครับ ได้แล้วครับ นี่แหละครับ คือการเทคนิคง่ายๆ ของผมนะครับเนาะ งานเฮ็ดงานเชื่อมนะครับ ในญี่ปุ่นเนาะครับเนาะ อยู่โตเกียวครับ ก็มันก็สิเร็วครับ บอกเลยว่าเร็วตัวนี้ ก็นำไปใช้ได้ครับ จั่งใดก็ฝากติดตามนำแหน่นะครับเนาะ ช่องของผมนี่แหละครับ ในเฟซบุ๊กนี่แหละครับเนาะ จั่งใดก็เบิ่งกันให้มันจบจักหน่อยนะครับเนาะ แล้วก็พยายามกดถูกใจหรือว่ากดแชร์ให้นำแหน่นะครับเนาะ NOINORA เคครับ จั่งใดก็ฝากช่องนำแหน่นะครับเนาะ นะครับ ผมก็ต้องได้มาเฮ็ดรูแบบนี้แหละครับ มาเจาะนะครับ มันก็สินี่ครับ นี่แหละครับ คือการเจาะรูของผมเนาะครับเนาะ ขอบคุณมากครับ